เควสโลกร่องรอยแห่งคลื่นน้ำ quest มันจะเริ่มที่ NPC ที่ยืนอยู่ใกล้ๆตรงวาร์ปใหญ่เมืองฟอนเทน NPC ตัวผู้ชาย มันจะขึ้นเลยว่ารอการรับ พอรับปุ๊บพูดคุยกันเสร็จ NPC มันจะนำพาเราลงมาดำน้ำแถวๆนี้ ดำไปตามแผนที่ที่มันปักหมุดไว้ ลงมาใต้น้ำเรื่อยๆ ตอนแรกมันจะให้เก็บกุญแจที่อยู่ในกล่องที่มีปลากระเบนเฝ้า2ตัว พอมาถึงตรงที่ไอมีก้อนสามเหลี่ยมตรงเนี้ย NPC มันจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องเปิดประตูไอ้กรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นมาคุยกับ NPC ตรงนี้ แล้วมันก็ให้เราหาวิธี เปิดประตู เราก็เดินวนไป ตรงไปเรื่อยๆ มันจะเจอกับไอ้เสาตรงนี้ ตอนแรกไอ้เสาเนี่ยมันล็อกอยู่ มันจะกดอะไรไม่ได้ เราต้องแก้ปริศนาตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะมีบล็อกพลังวิญญาณสีทองกับสีม่วง เก็บสีไหนให้ไปตีสีตรงข้าม สมมุติว่าถ้าเก็บบล็อกสีทองให้เอาไปตีเสาที่เป็นสีม่วง เสานั้นจะกลายเป็นสีเขียว ถ้าเก็บสีม่วงก็ให้ไปตีเสาที่เป็นสีทอง เสานั้นก็จะกลายเป็นสีเขียว แล้วเสานี้ก็จะปลดล็อก
손에 손잡고
아프다고 울지. 주술, 식량.
พอมาตามทางเรื่อยๆ ก็จะเจอ ทางที่มีบันได ผมจะเก็บบล็อกนี้ก่อนเลย เห็นเสาอยู่ข้างหน้า ก็เอามาตีเสานี้ อะไรวะ พอเห็นบล็อก ก็เก็บก่อนเลย เผื่อได้ใช้ อุ้ย โอ้ ใช่น้ำไหม ไม่น่าใช่น้ำนะ โต้ตอบ น้ำขึ้นให้รีบตัก เราอยู่ในน้ำ อ๋อ มันเหมือนจะขึ้นมาข้างบน เหมือนระดับมันจะสูงกว่าทางที่เรามาเมื่อกี้ ไอ้บล็อกวิญญาณนี่น่าจะอยู่ตลอดหรือเปล่า นานแล้วนะ มันยังไม่หายเลย
회수, 주술. <laughs> 아우.
นี่ไง หายไปแล้ว เราเอาตีแมงไปแล้วนี่ บล็อกวิญญาณก็เลยหายไป ตามหาสมบัติ ไอ้นี่มันหลอกใช้เราเหรอ มันพูดแปลกๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนเนี้ย มีพี่จงสักอย่างกลัวอะไร
손에 손잡고
มีเทพอยู่นี่ตั้งสองคน
어떤 수가 나오려나? 회수. 주술, 율령. 하. 하. 아우.
ทำไมไม่ตายอ่ะ
하.
เอ๊ะ
칭령, 율령, 주술. 하.
เอ๊ะ มันต้องไปแก้ไขอะไรหรือเปล่านะ ทำไมมันฟื้นเลือดได้อ่ะ
이따가 조금 앞. 마무리. 작업 끝. 칭령, 율령, 칭령. 하. 아우.
<laughs> มันต้องไปให้ไปแก้อะไรสักอย่าง กำแพงแก้ว กำแพงแก้วไหนอ่ะ กำแพงแก้วนี่เหรอ ตีได้ไหม ไม่ได้ ล่อให้มันปั่นกำแพงแก้วเหรอ โอ๊ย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  ขำ ติด ติด พี่จงติด ลอยไปแล้ว <laughs> อย่ายิงใส่ฉัน โดน damage ไหมเนี่ย ถ้าเปลี่ยนตัวละครก็ไม่ได้ด้วย ต้องรอให้มันเท้าแตะพื้นอ่ะ
두려울 것 없지.
<laughs> เฮ้ย
아니여 반성.
우후. 응?
อ้าว อยู่ดีๆกระจกก็แตก เราน่าจะกด skill ใส่กระจกนะ ให้มันแตก เยอะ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 ไปไหนเนี่ย มันไปเอง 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 เอาเมาส์บังคับได้ เอาเมาส์บังคับทิศทางได้ ขวา ขวา กด WASD ก็ได้ มันจะเร็วกว่า เมาส์มันจะค่อนข้างหันช้า หลบหลีกกระแสน้ำ ไม่งั้นเราจะโดนพัด เย้ย เกือบ เล็งให้ดี โอ้โห มีกล่องให้เก็บด้วย quest จบหรือยังเนี่ย เหมือนจะจบแล้วนะ จบแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเล่นกิจกรรมอันนี้ต่อได้ เนี่ยมันจะมี quest พวยพุ่งในกระแสเชี่ยวเนี่ยต้องผ่านไอ้ quest ที่เราทำไปเมื่อกี้ก่อน แล้วก็กดไปยัง quest ได้ NPC มันซ้ำกัน มันซ้อนทับกัน กดเครื่องหมายอะไรเอ่ย เพื่อดูว่าไอ้ NPC ตัวเนี้ยมันอยู่ใน quest ไหน ก็ไปทำ quest นั้นก่อน สงครามของเล่นจุดเดือด สงครามของเล่นจุดเดือดก็คือ quest นี้ ไปทำ quest นี้ก่อน แล้วถึงจะทำ quest นี้ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ